เรื่องของ Jenna the Hacker เนี่ยเพิ่งจะจบได้ไปไม่ทันไรเองครับ ณ ตอนนี้เนี่ยด้านมีเรื่องใหม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม คือเรื่องแฮกเนี่ยใครหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าไอ้เรื่องของเจนน่าเนี่ยใครก็รู้ๆกันว่ามันเป็นเรื่องการแฮกปลอมๆ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแฮกเกอร์เนี่ยรอบนี้เป็นแฮกเกอร์ที่เคยมีประวัติการแฮกจริง ๆ และกลับมาปรากฏตัวอีกหนึ่งครั้งครับผม นั่นก็คือเรื่องของเจ้าตัวละคร tubers 93 นั่นเองครับ คือ tuber 93 เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แฮก Roblox อะไรอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว และเหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับผมนะได้เกิดกลาง live stream สดของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนั่นก็คือ Channel Greek Craft กันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละ1ไลค์และเดี๋ยวเราเข้าไปรับ CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ได้เลยเดี๋ยวผมต้องเล่าประวัติของ tuber 93 ให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับผมว่า tuber 93 เนี่ยมันเป็นใครกันแน่ เจ้า tuber 93 นะครับผมนะเป็น Roblox hacker นะครับผมที่ทำการแฮก map ใน Roblox เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ โดยการเริ่มต้นตำนานของเขาเนี่ยเขาได้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเดือนตุลาคมปี 2019 แล้วก็ได้มีการแฮกอยู่บ่อยๆ ครั้งเลยนะครับผมนั่นก็คือตอนช่วงประมาณกุมภาพันธ์ 2020 และพฤศจิกายน 2021 นั่นเองนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ได้ยืนยันนะครับว่าเขาน่ะทำงานกับทีมที่มีชื่อว่ามูมอสซีซึ่งมูมอสซีเนี่ยเป็นทีมที่แฮก Meep City อยู่ตลอดอยู่แล้วครับ และทางทีมมูมอสซีเนี่ยก็ถูกสงสัยนะว่าเป็นเจ้า 1x1x1x1 หรือเปล่า หรือเป็นเจ้าคูคิดหรือเปล่า คือเผื่อถ้าเกิดใครนึกภาพคูคิดไม่ออกก็ไอตัวละครตัวแดงๆอะครับ แล้วไอเจ้าทีมนี้เนี่ยมันเป็นทีมที่แฮก Meep City มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว และล่าสุดครับผมนะ เมื่อตอนช่วงประมาณตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ล่าสุดนี่เลยครับ เมื่อตอนที่กระแสเจ้า Jenna the Hacker เนี่ยกำลังเป็นที่ไวรัลครับ เจ้า tuber 93 เนี่ยก็ได้เข้ามาจัดการโมเดลที่มีชื่อว่า HD Admin นั่นเอง เป็นโมเดลแบบ popular เลยคือเข้าไป map ไหนหลาย ๆ map ก็คือเห็นว่าเขาใช้โมเดลตัวเจ้า HD Admin นะครับ คือ tuber 93 เนี่ยสามารถเข้าไปแฮกยันหลังบ้านของสคริปต์ของ HD Admin ได้ใน map ของ Jenna และ map ที่มีชื่อว่า Guess the Logo ที่สร้างโดย M Fever ครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันได้เกิดขึ้นกลาง live stream สดของ Channel g r e e Craft กันเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นวิดีโอที่ทางด้านของตัว g r e e Craft เนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ tuber 93 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับผม
Okay, so today on Roblox, I got hacked live on my stream. Wait, what in the world?
ก็คือแบบโดนแฮกกลางไลฟ์สดเลย แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่าง alert ที่เป็นของเจ้า HD Admin เนี่ยขึ้นมา แล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างจะพูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับสำหรับเสียงนี้ ซึ่งตอนใน stream ของ Geekcraft นะครับผมคือถ้าเกิดใครที่ได้เข้าไปเช็คทางด้านของตัวโปรไฟล์ของ tuber 93 เนี่ยจะมีข้อความหนึ่งขึ้นมานะครับผมที่อยู่ในหน้า bio ของเจ้าตัวละคร tuber 93 นะครับได้มี ข้อความขึ้นว่า "This is a message to all copiers who copy my name and said they are me. I am gonna ban you" อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครฉันจะส่งข้อความถึงพวกที่ copy ฉันนะ ถ้าเกิดใครที่ copy ฉันแล้วบอกว่าปลอมตัวเป็นฉันเนี่ยฉันจะทำการแบนพวกแกทุกตัวเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเจ้า tuber 93 นั่นเองนะครับ แล้วหนำซ้ำนะครับผมทางด้านของตัวกลุ่มของ tuber 93 เนี่ยได้กลับมาจาก Roblox อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนี่เลยนะนี่จะเป็นทางด้านของตัวกลุ่ม Official tuber 93 นั่นเองนะครับได้มีการส่งข้อความนะครับมาจากทางด้านของตัว tuber 93 ตอนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ตอนเวลาตี 3ก็คือโอ้โหเพิ่งผ่านมาไม่ถึงชั่วโมงเลยเมื่อนับจากตอนที่ผม record คลิปวิดีโอ ก็คือเขียนเลยว่านี่มันเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นครับ และนี่นะครับเจ้า tuber 93 เนี่ยมันก็ได้มีเกมของมันเองด้วยนะครับผมนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Meet Tubers 93 มันเองครับโดยเกมเนี้ยที่มันทำเกมขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะไปพบปะเจอกับทางด้านของตัวเจ้า tuber 93 เนี่ยก็สามารถเข้าไปเจอกับเขาได้ เพราะว่าตัวเขาเองนะเขาจะเข้าเกมไปทุกๆ ชั่วโมงนะครับผมเพื่อที่สามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาได้นั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าไอ้เรื่องของ Greek Craft ที่ว่าเนี่ยมันโดนแฮ็กกันถึงขั้นไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเบาเสียงก่อนละครับ ก็คือเขาได้บอกว่าตัวเจ้า tuber 93 เนี่ยได้เข้าไปแฮ็ก map อยู่2 map นะครับผมนั่นก็คือ map ของ A Girl Jennifer Games ก็คือ map ของเจ้าเจนน่าแล้วก็เข้าไปแฮ็ก map ที่ชื่อว่า Guess a Logo นั่นก็คือ map ที่เดาโลโก้ต่างๆนะ ซึ่งที่เขาเข้าไปแฮ็ก map เนี้ยเพราะว่ามันเป็น map ที่ Greek Craft เนี่ยกำลังที่จะไลฟ์สดอยู่นั่นเองนะครับ ก็คือการแฮ็กครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นกลาง live stream เลยนะครับนี่เลยก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาโดนแฮ็กแล้วก็ทางด้านของตัว Roblox Twitter ของ RTC นะครับก็ได้ทำการออกมาทวีตนะครับว่าเจ้า Meep City เนี่ยตัวเกมเนี่ยเหมือนว่ามันได้ถูก modify โดยแฮกเกอร์บางคนนะครับผมนั่นก็คือเจ้า tuber 93 นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เกมได้กลับมาออนไลน์แล้วแล้วก็ระบบปาร์ตี้ได้ถูก remove แล้วนั่นเองแต่ว่าระบบปาร์ตี้เนี่ยไม่ได้ถูก remove เพราะว่าไอ้เจ้า tuber 93 นะต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็นี่ครับผมที่ผมจะเอาให้ดูอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตอนที่เขาเล่นเกมเจ้าเจนน่านั่นเองนะครับนี่คือ map ของเจนน่านะครับก็ได้มีตัวเจ้า tuber 93 เนี่ยส่ง alert มาหานะครับว่า tuber 93 เนี่ยได้ทำการแฮ็กเกมแล้วเจนน่าเนี่ยเป็นเหยื่อของเราแล้วได้โปรดส่งมาเพื่อทำลาย Roblox นั่นเองนี่คือสิ่งที่เจ้า tuber 93 เนี่ยได้ส่ง alert มาหานั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือกลางไลฟ์สดเลยแล้วก็มีทวิตเตอร์ต่างๆบอกว่าเออ tuber มันกลับมาแล้วนะเขาได้แฮ็กเจนน่าซึ่งไอ้เจ้าประวัติของ tuber เนี่ยเขาได้มีประวัติที่เคยแฮ็ก map ที่มีชื่อว่า Meep City นั่นเองครับโดยเขาเองเนี่ยเขาได้ทำประวัติอยู่ 2 ประวัตินะสำหรับ Meep City นะนั่นก็คือมันจะมี map ที่ชื่อว่า Meep City 2 กับ Meep City 4 ครับก็คือไอ้เจ้า Meep City 2 กับ Meep City 4 เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ย map มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้ ตามรูปที่ผม freeze เอาไว้ให้ทุกคนดูอยู่ ก็คือแล้วมันก็จะเป็น map ที่ส่งเสียงด ดังๆออกมาเลยนะครับผมนะนี่เลยนะทีนี้เนี่ยพอเขาเองเขาได้เข้าไปทำการเล่น map อีก map หนึ่งนะก็เป็น map ไอ Get a Logo เนี่ยมันก็ได้มี alert ขึ้นมาเด้งกลางไลฟ์สดเลยนะครับแล้วไอ alert เนี่ยพอเขาได้สังเกตดูนะครับผมนะมันมาจากทางด้านของตัวเจ้าโมเดล HD Admin นั่นเองนะครับผมก็คือเขาได้สังเกตว่าไอ้เจ้า map ทั้ง2 map เนี่ยมันได้มีเจ้า HD Admin อยู่ทั้งคู่กันเลยนะครับผมนี่นี่นี่ไอ้เจ้า HD Admin เผื่อใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับผมว่าเป็นประมาณไหนก็คืออันนี้นั่นเองนะคือเขาเองเนี่ยเขาได้มีประวัติที่แฮก Meep City อย่างที่ผมได้กล่าวไปนี่นะครับนี่เลยนี่นี่นี่เป็นอะไรประมาณนี้ก็คือจะมีคลิปวิดีโอที่คนเคยเข้าไปใน map ของไอ้เจ้า tuber นะตอนที่มันทำไอ้ Meep City อันนี้น่าจะเป็น Meep City 4นะครับผมเนี่ยเข้าไปมันจะเป็น tuber 93 World Tour เห็นไหมนี่แล้ว map มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เกิดกลาง live stream สดของ Greek Craft นะครับผมตอนที่ Greek Craft เนี่ยได้เข้าไปเล่น Meep City นะครับผมลองสังเกตว่าหน่วยเงินเจ้าเงินใน Meep City ของเขาเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ก็คือเงินปัจจุบันที่เขาอยู่ตอนนี้ก็คือ 93 นะครับผมแต่พอเขาได้กลับไปกรอดู stream สดเมื่อตอนประมาณแบบสัก5นาที10นาทีแล้วเขาก็ได้เห็นว่าเงินเขาหายครับจาก 50,000 จริงๆเนี่ยเขามีมากกว่านี้อีกนะครับผมนะนี่ก็คือเงินเขาน่ะได้หายไปนะครับผมก็คือเงินเขาเนี่ยได้ถูกเปลี่ยน random ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเลขที่มันเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับไอ้เจ้า tuber 93 นั่นเองอย่างเงิน 93 เนี่ยก็คือชื่อห้อยท้ายของเจ้า tuber 93 นะครับผมทีนี้เนี่ยตอนก่อนเริ่ม stream นะครับผมตอนที่เขาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาได้มีเงินกว่า 2 ล้านกว่าเลยนะครับเนี่ย2ล้าน3แสนกว่านะครับผมทีนี้เนี่ยพอเขา stream มาเรื่อยๆนะครับผมนะเงินของเขาเนี่ยหายเหลือเพียงแค่ 93 เท่านั้นเองครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูนะครับผมว่าเมื่อเขาทำการเข้าไปเปลี่ยนตัวละครเนี่ยคือมันไอเข้าไปช่องเนี้ยมันจะทำการเหมือนเปลี่ยนโลกใช่ไหมแต่ว่าตัวละครของ Greek Craft เนี่ยถูกเปลี่ยนครับพร้อมกับเงินของใน Meep City เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนด้วยเช่นกัน คือเหมือนกับว่าเขาได้ทำการเหมือนเปลี่ยน character อะไรงี้ไปเรื่อยๆนะครับผมคือ Greek เนี่ยเขาไม่ได้ทำการเปลี่ยน character อะไรที่ตัวของเขาเลย คือไอ้เจ้าแฮกเกอร์เนี่ยมันทำการเปลี่ยน character ของ Greek นั่นเองครับนี่เห็นไหมเนี่ยตัวละครโดนเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมพร้อมกับเงินที่ถูกเปลี่ยนมา939อะไรเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เลขมันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเจ้า tuber 93 ครับเห็นไหมนี่ก็โดนเปลี่ยนตัวละครอีกแล้วพร้อมเงินกลับมา 50,000นะครับซึ่ง Greek เนี่ยก็ได้ทำการเอาไปโพสต์ลงใน Twitter นะครับผมในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเห็นไหมทุกคนก็ถูกยืนค้างไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ถูกนี่เลยเห็นไหม disconnect map ไปเรียบร้อยเลยนะครับและตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะลองนะครับผมก็คือได้เข้าไปใน map ของเจ้า tuber 93 มันเองนะครับผมเมื่อกดเข้าไปใน map ของ tuber 93 เนี่ยก็ได้เจอกับหน้าโอบามาเต็มหน้าจอแบบนี้เขาให้เลยนะครับ <laughs> ก็คือเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยกันไปอีกนานเลยว่าเจ้า tuber 93 เนี่ยมันเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมเขาถึงได้มี access ในการที่จะแฮ็กเจ้า map ต่างๆ ที่เป็น map popular ดังๆของ Roblox นะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยกันต่อไป ถ้าเกิดใครที่มีเบาะแสหรืออะไรที่เกี่ยวกับเจ้า tuber 93 เนี่ยสามารถลองพิมพ์คอมเมนต์ดูมาได้ใต้ description นะครับผมรอที่จะอ่านอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้กันนั่นเองก็ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละ1ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมทำการอัปโหลดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ